อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งกันนะ
ตอนที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเจ็ด วิชายับยั้งดับสูญ หวังหลินเปลี่ยนกลายเป็นลำแสงสายฟ้าพุ่งใส่ร่างที่กระแทกลงบนพื้น ขณะที่หวังหลินเข้าไปใกล้เสียงคำรามอู้อี้ดังออกมาจากในหลุม สิ่งที่ปรากฏพร้อมกับเสียงคำรามคือลำแสงสีทองหลายเส้น ลำแสงนี้หมองหม่นและแฝงสีม่วงราวกับไม่บริสุทธิ์ วินาทีที่แสงปรากฏพลังแข็งแกร่งติดตามออกมา ราวกับมีพายุพังทลายอยู่ในหลุม พลังสายนั้นระเบิดขึ้นอยู่ข้างใน ขณะที่หวังหลินเข้าไปใกล้แสงสีทองคล้ำระเบิดขึ้นจนเส้นผมและเสื้อผ้าพลิ้วไหว ราวกับแสงสีทองพยายามปัดเป่าหวังหลินให้สิ้นชีพ เจ้ากล้าโจมตีข้าเจ้าล่วงเกินอำนาจแห่งทวยเทพเจ้าต้องตาย เสียงคำรามเต็มไปด้วยความโกรธแค้นพร้อมกับลำแสงสีทองสายหนึ่งลอยออกมา ร่างผอมบางนั้นยังคงเลือนลางมองเห็นแต่เพียงแสงสีทองคล้ำแพรวๆรอบตัว หวังหลินพ่นลมหายใจเขาทะลวงประตูดับสูญบรรลุขั้นวิญญาณดับสูญระดับกลาง แม้แต่เหล่าเทพทั่วไปก็ไม่ใช่คู่ต่อกร ขณะที่ร่างผอมบางนั้นพุ่งออกมา หวังหลินก้าวไปข้างหน้าและยื่นมือออกไปอย่างลวกๆ โลกพลันเปลี่ยนสีสันกฎนับไม่ถ้วนถูกหวังหลินไขว่คว้าและเกิดการบิดเบือน ราวกับฝ่ามือได้ห่อหุ้มกฎแห่งโลกนี้เอาไว้ทุกอย่างต้องเชื่อฟังเขา ร่างผอมบางต้องการดิ้นรน แต่ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหนก็ไร้ประโยชน์ ท้ายที่สุดจึงส่งเสียงกรีดร้องอย่างหวาดกลัว หวังหลินคว้าลำคอของร่างนั้นได้ในทันที หวังหลินบีบรัดอย่างโหดเหี้ยมจนเกิดเสียงดังลั่นออกมาจากร่างผอมบางราวกับเขากำลังแตกสลาย อย่างไรก็ตามมีเพียงหมอกโลหิตระเบิดออกมาเท่านั้นร่างกายไม่ได้แตกดับไปด้วย หวังหลินประหลาดใจในสายตาเขาร่างผอมบางนี้เป็นชายชราผู้ดูเหมือนไม่มีสิ่งใดพิเศษ หากจะมีอะไรพิเศษก็คงเป็นร่างเขาที่มีโลหิตเทพอยู่ เขาดูอ่อนแอมากแต่ความแข็งแกร่งทางร่างกายได้ทำให้หวังหลินประหลาดใจ เจ้าไอเซียนชั้นต่ำกล้าดีอย่างไรถึงโจมตีเทพทำไมเจ้ายังไม่ปล่อยเทพไปอีก อย่าคิดว่าเจ้าทรงพลังนักนะ ถ้าไม่ใช่เพราะข้าบาดเจ็บจากในอดีต ข้าสามารถสังหารเจ้าเพียงแค่ดีดนิ้ว ชายชรารีบคำรามเผยใบหน้าจองหองที่มักจะเผยออกมาตอนที่เรียกเหล่าเซียนชั้นต่ำกว่า หวังหลินมีท่าทีสงบนิ่ง แต่หลังจากได้ยินคำพูดของชายชรา แววตาจึงเย็นเยียบโยนชายชราขึ้นไปในอากาศจากนั้นสร้างผนึกประทับฝ่ามือใส่ในทันที ยามที่ประทับฝ่ามือกดลงใส่ชายชรา ท้องฟ้าเปลี่ยนสีสันแดนสวรรค์ส่งเสียงดังสนั่น ประทับฝ่ามือยักษ์ปรากฏขึ้นและเริ่มดูดซับพลังจากดินแดน มันพุ่งมาจากท้องฟ้า ราวกับมันกำลังทำลายท้องฟ้าและเปิดหลุมขึ้นมาชายชราสีหน้าเปลี่ยนไปและไม่เชื่อสายตาตัวเองเขากรีดร้องโหยหวนพลางตะเกียกตะกายหลบหนีแต่ประทับฝ่ามือกวาดผ่านร่างของชายชราในทันทีชายชรากระอักโลหิตร่างกายเกิดเสียงดังปังแขนซ้ายสั่นเทาและกลายเป็นกองเนื้อชายชราหวาดกลัวทั้งยังสับสนเล็กน้อยในความทรงจำของเขานั้นตนเองบาดเจ็บสาหัสระหว่างสงครามท้ายที่สุดจึงเลือกเข้าไปในร่างเทพโบราณแปดดาวครึ่ง และใช้พลังของมันเพื่อฟื้นฟูตัวเองจนรอดชีวิตได้ในยามนี้ ตลอดหลายปีที่ผ่านมาอาการบาดเจ็บของเขาดีขึ้นกว่าเดิมพอรู้ตัวว่าเทพโบราณที่เขากำลังใช้ฟื้นฟูอยู่ได้ถูกทำลายจึงตื่นขึ้นมาด้วยความโกรธเกรี้ยวทันใดนั้นยิ่งมารู้ว่าหวังหลินไม่ใช่เทพแต่เป็นมดแมลงที่ถือกำเนิดในดินแดนถ้ำอีกในฐานะหนึ่งในองครักษ์อมตะของราชันเทพเขาสามารถระบายความโกรธแค้นใส่มดแมลงชั้นต่ำได้ตามที่ต้องการซึ่งเป็นจิตสำนึกฝังลึกในการต้องการระบายความโกรธและสังหารหวังหลินก่อนหน้านี้ แต่ก่อนที่เขาจะได้โจมตีหวังหลินกลับใช้พลังอันแข็งแกร่งเข้าคว้าเขาและดึงไปบนพื้น การโยนนี้ทำให้ชายชราเต็มไปด้วยความเจ็บปวดแต่เขาก็ไม่ได้ตื่นรู้อย่างเต็มที่ เขาเพียงแค่โกรธมากยิ่งขึ้นจนหวังหลินบีบคอและบดขยี้แขนซ้ายเขาได้จึงเกิดความหวาดกลัว ตอนนี้พอตื่นเต็มที่จึงรู้ว่าคนผู้นี้แตกต่างจากมดแมลงชั้นต่ำที่มักจะคุกเข่าเบื้องหน้าเหล่าเทพเสมอเซียนฝืนลิขิตฟ้าเจ้าคือเซียนฝืนลิขิตฟ้าแห่งดินแดนชั้นต่ำน้ำเสียงยังเจือเป็นไปด้วยความไม่เชื่อร่างกายสั่นเทาและรีบถอย หวังหลินสะบัดแขนเสื้อพลางก้าวเดินไปข้างหน้าด้วยท่าทีสงบนิ่งเขามาถึงเบื้องหน้าอีกฝ่ายตรงๆจากนั้นกระแทกฝ่ามือลงไป ชายชราส่งเสียงกรีดร้องโหยหวนก่อนจะกระอักโลหิตเขาบาดเจ็บสาหัสอีกครั้งร่างกายกระเด็นถอยหลังแววตาหวาดกลัวถึงขีดสุดเป็นไปไม่ได้ตอนนั้นนายท่านได้วางทันสวรรค์เพื่อป้องกันการปรากฏตัวของพวกเซียนฝืนลิขิตฟ้าแล้ว ด้วยทันสวรรค์นั้นแม้แต่เซียนฝืนลิขิตฟ้าขั้นที่สามก็มิอาจปรากฏได้นี่มันเป็นไปไม่ได้ อย่าว่าแต่นายท่านเลยแม้แต่แผ่นดินเซียนดาราทั้งหมด ก็ไม่เคยมีมดแมลงตัวไหนของดินแดนชั้นต่ำที่สามารถบรรลุขั้นที่สามในฐานะเซียนฝืนลิขิตฟ้าได้นี่มันชายชราปาดคราบโลหิตและหันกลับไปด้วยรอยยิ้มเวทนาในแววตาเกิดความบ้าคลั่งเขาคือเทพดังนั้นจึงมีวิธีช่วยตัวเองในสภาวะย่ำแย่เขาคือคนที่ผ่านมหาสงครามในครั้งนั้นใครที่รอดการรบมาได้ไม่ใช่คนอ่อนแอ ฝ่ามือสร้างผนึกกัดปลายลิ้นพ่นโลหิตสีทองออกไป ทว่าขณะนั้นหวังหลินดวงตาส่องสว่างยกแขนขวาขึ้นและชี้ใส่ชายชราอย่างนิ่งเฉย หยุดชายชราสั่นเทาโลหิตแข็งค้างในอากาศเบื้องหน้าร่างกายสูญเสียการเคลื่อนไหวทั้งหมด แม้แต่การไหลของเวลายังถูกหยุดในร่างกาย อย่างไรก็ตามชายชราผู้นี้คือเทพวินาทีที่เขาถูกแช่แข็งความคิดสั่นไหวจนถึงวิญญาณ วิชายับยั้งดับสูญนี่มันสุดยอดวิชาของท่านราชันเทพวิชายับยั้งดับสูญเขารู้จักวิชานี้ได้อย่างไรเขาเรียนรู้มันได้อย่างไรใครเป็นคนส่งต่อมันให้เขาความคิดของเขาถูกหยุดเมื่อโดนเข้ากับวิชายับยั้งหวังหลินมาถึงเบื้องหน้าชายชราที่ดูหวาดกลัวจากนั้นยกแขนขวาขึ้นมาวางใส่หน้าผากอีกฝ่าย จงให้ข้าดูว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อตอนนั้นตอนที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบแปด ผนึกปรากฏ เมื่อแขนขวาของหวังหลินร่อนลงไปสัมผัสวิญญาณทรงพลังของหวังหลินพวยพุ่งเข้าไปในศีรษะชายชราดุจน้ำหลากสัมผัสวิญญาณเข้าไปร้องคำรามใส่สัมผัสวิญญาณและร่างกายของอีกฝ่าย ร่างกายเกิดเสียงดังปะทุสีหน้าบิดเบี้ยวราวกับเผชิญกับความเจ็บปวดเกินบรรยาย โลหิตเริ่มไหลออกจากทวารทั้งเก้าร่างกายสั่นกระตุกรุนแรง หลังจากเกิดความเจ็บปวดรุนแรงไปชั่วครู่วิชายับยั้งสลายไปเล็กน้อยชายชราจึงกรีดร้องโหยหวน เขาต้องการเป็นอิสระจากหวังหลินแต่ไม่ว่าจะดิ้นรนอย่างไร แขนขวาหวังหลินก็มั่นคงดั่งขุนเขาและกดใส่ศีรษะของชายชราเขาไม่มีทางหนีไปได้เลยเสียงกรีดร้องโหยหวนทำให้ชายชราถึงกับเหงื่อท่วมแววตาผุดความสิ้นหวังใบหน้าซีดเซียวเจียนตาย เจ้าต้องได้รับโทษจากการสังหารเทพเจ้าจะต้องตายข้าคือทหารเทพของราชันเทพข้ามีสายโลหิตแห่งเทพวันนี้เจ้าสังหารข้าท่านราชันเทพจะลงทัณฑ์เจ้าพล่ามอะไรนักหนาหวังหลินมีท่าทีสงบนิ่ง แขนขวาเกรงสัมผัสวิญญาณเข้าไปในจิตใจของชายชราเขาต้องการดึงความทรงจำมา ลึกเข้าไปภายในแดนสวรรค์โบราณใจกลางของรูปปั้นทั้งหมดมีรูปปั้นขนาดยักษ์สี่ตนที่เป็นของสามเผ่าโบราณ รอบด้านเงียบสงัดราวกับมันเป็นเช่นนี้มาเสมอตั้งแต่ยุคโบราณ ตอนนี้มีเสียงแหบพร่าดังกึกก้องออกมาจากรูปปั้นตนหนึ่ง วิหกศักดิ์สิทธิ์ระดับบ่มเพาะของลูกหลานเจ้าไม่ได้อ่อนแอ แต่โอหังไปหน่อยที่ต้องการค้นความทรงจำของทหารเทพแม้พวกมันจะไม่ได้ทรงพลังเหมือนกับเรา แต่ก็ยังมีสายโลหิตเทพเป็นแค่มดแมลงจะค้นความทรงจำได้อย่างไร น้ำเสียงหนึ่งเต็มไปด้วยความเยาะเย้ยถากถาง เขาบรรลุขั้นที่สามและทำลายทันสวรรค์จนมาถึงที่นี่ กระทั่งทำลายมาถึงอาทิตย์ดวงที่เก้าและดึงโชคชะตาของตัวเองกลับคืน ผลสำเร็จช่างน่าเหลือเชื่อและเขาก็ทำมันได้พยัคฆ์ขาวเจ้าเยาะเย้ยเขา แต่หากเจ้าเป็นเซียนดินแดนชั้นต่ำเจ้าทำได้หรือไม่กันเล่า น้ำเสียงเย็นเยียบและเก่าแก่ดังออกมาจากรูปปั้นอีกตน หากมันเป็นข้าไม่ได้หมายความว่าข้าทำไม่ได้ เหล่าเทพอย่างเรามีผนึกอยู่บนความทรงจำที่ราชันเทพวางเอาไว้ มันเป็นโชควาสนาใหญ่หลวงของสำนักเจ็ดเต๋าของเราข้าไม่ประหลาดใจที่เจ้ามดน้อยนี่สามารถทำให้ทหารเทพที่กำลังฟื้นตัวกลายเป็นบาดเจ็บสาหัสไปได้ แต่ข้ามั่นใจว่ามันจะต้องพบจุดจบของตัวเองแน่หากพยายามทะลวงเปิดผนึกของราชันเทพพอแล้วพวกเจ้าทะเลาะกันเองทำไมวิหกศักดิ์สิทธิ์ลูกหลานเจ้าโอหังเกินไปหน่อยหากเขาตายเพราะผนึกของราชันเทพจะว่าอย่างไรนั่นจะกระทบกับแผนการของเจ้าหรือไม่ อีกเสียงดังออกมาจากรูปปั้นที่สาม หลังจากขบคิดเล็กน้อยเสียงของวิหกศักดิ์สิทธิ์จึงดังออกมา เดิมทีเขาไม่ใช่ส่วนหนึ่งของแผนข้าข้าประหลาดใจนิดหน่อยที่เขาเป็นคนแรกที่มาถึงที่นี่ เด็กคนนี้ไม่ธรรมดาเขาเป็นเซียนฝืนลิขิตฟ้าคนแรกที่บรรลุขั้นที่สามน่าเสียดายที่เขาเป็นเซียนชั้นต่ำหากมาจากแผ่นดินเซียนดาราเขาคงมีชื่อเสียงแน่อย่างไรเสียเขาก็ไม่ควรไปลองค้นวิญญาณทหารเทพตนนั้น ผนึกของราชันเทพแม้เราร่วมมือกันก็ไม่ใช่สิ่งที่จะทำลายได้ข้ากลัวว่าเขาจะตายในไม่ถึงสิบห้านาทีน่าเสียดายช่างน่าเสียดายเสียงที่สี่ดังออกมาจากรูปปั้นตนสุดท้ายด้วยน้ำเสียงเสียใจ เสียงของทั้งสี่ค่อยๆหายไปและกลับคืนสู่ความเงียบแม้กระทั่งวิหกศักดิ์สิทธิ์ก็ยังถอนหายใจ เขารู้จักหวังหลินแต่ไม่คิดว่าหวังหลินจะสามารถทำลายผนึกของราชันเทพได้ สัมผัสวิญญาณของชายชราได้สร้างอาณาเขตของตัวเองขึ้นมาและยังมีชั้นหมอกหนาอยู่รอบๆเพื่อป้องกันไม่ให้สัมผัสวิญญาณของหวังหลินเข้าไป นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่หวังหลินเจอสถานการณ์แบบนี้ ตอนที่เขาค้นความทรงจำของสตรีชุดเงินเขาก็เจอแบบนี้เหมือนกัน ในความทรงจำที่ถูกผนึกของนางก็มีร่างสีรุ้งอยู่ด้วย วันนี้หวังหลินพบหมอกหนาในสัมผัสวิญญาณของชายชราอีกครา เขาหยุดชั่วขณะสัมผัสวิญญาณเริ่มรวมกันด้านนอกสายหมอก ไม่นานร่างหวังหลินจึงปรากฏตัวด้านนอกหมอกแห่งนั้น นี่คือฉากที่น่าอัศจรรย์ณแดนสวรรค์โบราณรอบนอก หวังหลินหลับตายื่นแขนขวากดลงใส่หน้าผากชายชราที่กำลังสั่นเทา ทว่าข้างในสัมผัสวิญญาณของหวังหลินนั้นวิญญาณดั้งเดิมของเขาอยู่ในจิตใจของชายชรา เขาทำเหมือนที่ทำกับด้านนอกวิญญาณดั้งเดิมของหวังหลินสวมชุดคลุมสีขาวและมีเรือนผมสีขาวเขายืนมองหมอกที่กำลังหมุนเบื้องหน้าหมอกนี้มีแรงกดดันทรงพลังเหมือนเป็นผนึกผนึกที่สามารถหยุดวิชาค้นวิญญาณได้ทุกอย่างสตรีชุดเงินก็มีผนึกแบบนี้ชายชราคนนี้ก็มีผนึกเช่นกัน น่าสนใจดูเหมือนเทพทุกคนภายใต้ราชันเทพจะมีผนึกนี้ หวังหลินดวงตาส่องสว่างและค่อยๆเรืองแสงเจิดจ้า ตอนนั้นระดับบ่มเพาะของเขาไม่มากพอและต้องยอมแพ้ไป นอกจากระดับบ่มเพาะแล้วยังมีอีกเหตุผลไม่สำคัญว่าเขาจะทะลวงสายหมอกได้สำเร็จหรือไม่ แต่เพราะสตรีชุดเงินอาจเกิดอันตรายใหญ่หลวงแต่หวังหลินไม่ได้รู้สึกผิดต่อชายชราเขาไม่มีความเกลียดชังและไม่รับประกันว่าชายชราจะตายหรือไม่ หากหวังหลินไม่ค้นพบว่าดินแดนชั้นนอกและดินแดนชั้นในเป็นเพียงแค่ถ้ำหวังหลินคงไม่สังหารอีกฝ่าย แต่ตอนนี้หวังหลินเข้าใจทุกอย่างจึงยากยิ่งที่จะอธิบายความแตกต่างที่หวังหลินรู้สึกต่อราชันเทพและเหล่าเทพทั้งหมดใต้อำนาจเขา โดยเฉพาะอย่างยิ่งโชคชะตาที่หายไปของลี่มู่หวานได้ทำให้ความเกลียดชังนี้พุ่งขึ้นถึงขีดสุด หวังหลินพ่นลมหายใจเย็นก้าวเท้าเข้าหาสายหมอกข้างในจิตใจของชายชรา ร่างกายพุ่งทะยานเข้าใกล้ดุจอุกกาบาตสะบัดแขนขวาส่งพายุเข้าหาสายหมอก พายุผลักดันสายหมอกไปพริบตาเดียวก็ได้เปิดช่องเบื้องหน้าหวังหลิน นาทีนั้นหวังหลินก้าวเข้าหาและหายวับไปในสายหมอก ด้านในสายหมอกหวังหลินรีบทะยานไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว สายหมอกข้างหน้าเคลื่อนออกด้วยตัวเองจนกลายเป็นทางเดิน หวังหลินค่อยๆเข้าสู่ส่วนลึก พอเข้ามาถึงส่วนลึกของสายหมอกแสงสีรุ้งปรากฏขึ้นเบื้องหน้า แสงสีรุ้งนี้แพรวๆยิ่งในสายหมอกอันมืดทะมึนจนหวังหลินอดปรายตามองค์ไม่ได้ ขณะที่มองไปเขาเห็นชายวัยกลางคนผู้หนึ่งกำลังคุกเข่าในส่วนลึกของสายหมอกที่ถูกแสงสีรุ้งแทงทะลุผ่านไป ชายวัยกลางคนผู้นั้นหลับตาร่างกายถูกห่อหุ้มด้วยแสงสีรุ้ง เขาเปล่งแรงกดดันมหึมา จนทำให้สิ่งมีชีวิตทั้งหมดสั่นเทาอยู่เบื้องหน้าและมิอาจก้าวเข้ามาได้แม้แต่ครึ่งก้าว ชายสีรุ้งคนนี้ไม่ใช่เซียนสีรุ้งที่เขาพบเจอในดินแดนเจ็ดสีที่อยู่ในดาราจากฟ้ากระจ่าง แต่เป็นร่างที่แท้จริงของรูปปั้นสีรุ้งในมิติเก็บของ นี่เป็นครั้งที่สองที่หวังหลินพบเจอคนผู้นี้ เขาขบคิดเล็กน้อยและมีแววตาเย็นเยียบพลางก้าวเข้าไปโดยไม่ลังเล แขนขวาสร้างผนึกความคิดข้างในชายชราเกิดเสียงดังลั่น ปรากฏประทับฝ่ามือขนาดยักษ์เบื้องหน้าหวังหลิน มันทะลุสายหมอกพุ่งทะยานเข้าหาชายวัยกลางคน ชายคนนี้คือผนึกผนึกที่ป้องกันไม่ให้ทุกคนค้นความทรงจำของเหล่าเทพใต้อำนาจ ประทับฝ่ามือขนาดใหญ่เข้าประชิดชายวัยกลางคนที่กำลังคุกเข่าและแทงทะลุไป ทว่าวินาทีที่ฝ่ามือแทงทะลุมันกลับแตกสลายอย่างเงียบงัน ฉากเหตุการณ์นี้ช่างน่าอัศจรรย์ หากมองใกล้ๆจะเห็นได้ว่าประทับฝ่ามือไม่ได้กระทบใส่ชายชราเลย แต่มันแตกสลายห่างจากเขาเพียงแค่สามนิ้ว หวังหลินหรี่ตาแคบลงนาทีที่ประทับฝ่ามือแตกสลาย หวังหลินจึงชี้ไปข้างหน้าสายลมรุนแรงพุ่งออกมาจากนิ้วมือหวังหลินเข้าหาชายวัยกลางคน คราวนี้หวังหลินจับจ้องอย่างละเอียดและเห็นสายลมหายวับไปก่อนจะถึงชายวัยกลางคนในระยะสามนิ้ว หวังหลินจ้องมองชายวัยกลางคนและก้าวเข้าไป เขามาถึงด้วยตัวเองใช้สองดัชนีเป็นท่ากระบี่ ดาวเทพโบราณหมุนติ้วพลังเทพโบราณจำนวนมากเข้าไปในสองดัชนี ยามนี้สองดัชนีของเขามีพลังมากพอทำลายผืนปฐพีหรือทำลายได้แม้แต่ดาวเคราะห์เซียน สองดัชนีส่งเสียงดังลั่นพริบตาเดียวนิ้วเขาก็อยู่ห่างเพียงแค่ระยะสามนิ้ว พอหวังหลินเข้าสู่ม่านสามนิ้วดวงตาเปล่งประกายและเห็นนิ้วของตัวเองแตกสลายอย่างรวดเร็ว มันไม่มีความเจ็บปวดแต่เขากลับเห็นได้ชัดเจนว่านิ้วกำลังแตกสลาย เพียงชั่วพริบตาเดียวสองดัชนีได้แตกสลายไปส่วนหนึ่ง ขอบเขตสามนิ้วแห่งนั้นดูเหมือนจะไร้ขอบเขตสิ่งใดที่ผ่านไปจะแตกสลาย หากเขาพยายามเข้าไปด้วยกำลัง แขนขวาคงจะเลือนหายไปอย่างไร้ร่องรอยก่อนที่จะสัมผัสชายวัยกลางคนได้เสียอีก หวังหลินหรี่ตาแคบและดึงแขนขวากลับมา เขาถอยไปหลายก้าวจ้องมองชายวัยกลางคนอย่างสงบนิ่ง จากนั้นมองสองนิ้วมือที่ไม่มีรอยแผลแต่หายไปส่วนหนึ่งพลังประหลาดอะไรกัน หวังหลินพึมพำใช้พลังเทพโบราณโคจรในร่างกายและเข้าสู่นิ้วมือ เลือดเนื้อรอบนิ้วค่อยๆขยับและฟื้นคืนส่วนหนึ่ง หลังจากขบคิดเล็กน้อยหวังหลินจึงลังเลด้วยผนึกจากชายวัยกลางคนตรงนั้น การได้รับความทรงจำของชายชรามาคงเป็นเรื่องยากแต่ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้